ทุกอย่าง ถามว่าถ้ามันเป็นไปได้ทุกอย่างมันเป็นปาฏิหาริย์ได้ไหม มันก็สร้างปาฏิหาริย์ได้เป็นอภินิหารได้ไหมมันก็เป็นอภินิหารก็ได้ เป็นพลังงานได้ไหมเป็นพลังงานก็ได้เป็นข้อมูลในโทรศัพท์เราได้ไหมมันก็เป็นได้ นั้นทุกอย่างมันเป็นได้หมดในระบบ MSR นะนั้นคนที่นอนไม่หลับก็นอนหลับได้ คนที่ กำลังอยู่ในวิกฤตต่างๆก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้ แล้วคนที่กำลังที่จะสร้างอภินิหาร มันก็สามารถที่จะเอา MSR ไปสร้าง อภินิหารนั้นขึ้นมาได้นะถ้า มันไป ตรงกับเหตุปัจจัยมัน resonance มัน มันสมาร์ทมันสมาร์ทกับสิ่งสิ่งนั้น ทีนี้ มาสเตอร์ก็เคยพูดว่าคนเราเนี่ยเวลาที่ขาดสติไปเนี่ย แล้วอุบัติเหตุเนี่ย อะไรที่จะมาช่วยเราได้ มันก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเนี่ย ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ซ้ายขวาหนึ่งซ้าย
นะ
บวก
ปาฏิหาริย์อภินิหารต่างๆพวกนี้มันจะช่วยเราได้
เหมือนกัน
เพราะว่าการขาดสติเห็นไหม เพราะถ้าขาดสติไปแล้วเนี่ยอะไรๆมันก็ช่วยเราไม่ได้แล้วก็สติมันไม่มีแล้วมันขาดไปแล้วสติมันดับฟุบไปนี่นะ ขับรถก็ชนตุ้มเนี่ย แต่มันชนไปเนี่ยหรือว่ามันจะไม่ชนหรือจะมาชนเนี่ยเนี่ย ตรงนั้นมันอภินิหารละปาฏิหาริย์ละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือมีสติ MSR ว่างบ่อยๆมีสติ MSR ว่างบ่อยๆสร้างกุศลถึงพร้อมบ่อยๆบ่อยๆเข้า นะมันเกิดเป็นพลังงานขึ้นมามันเกิดเป็นพลังงานที่ เรามีสติมากๆขึ้นจิตเรามีพละกำลังมากขึ้นจิตเรานี่แหละมันจะสร้าง ปาฏิหาริย์ขึ้นมาในจิต นะ แล้วก็ในระบบ MSR เนี่ย นะ มันมี กลุ่มเพื่อนเยอะแยะมากมายนะที่เขาก็ MSR เหมือนกัน มันสมาร์ทมันเชื่อมกันไป คนนั้นมีสิ่งนี้คนนั้นเกินสิ่งนี้มาคนนั้นขาดสิ่งนี้ไปเนี่ยมันก็จะไปปรับเปลี่ยนเสมอกันไปทุกอย่างก็จะราบรื่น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 การทำงานต่าง ก็จะราบรื่น นะ อ้าวดีงามมันเป็นไปได้เป็นไปได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะ
ใช้ MSR เยอะมากเลย
อ่า
ได้ค่ะ สาธุค่ะ
ก็
MSR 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 ค่ะ
ก็ให้ ขอให้ทุกคนได้ มาฟังมาฟังนะ การฟังนี่ก็เรียกสุตตมยปัญญาเนี่ยมันจะปัญญาเนี่ยมันจะเกิดจากการฟังก็ได้ ปัญญาเกิดจากความคิดก็ได้ ความคิดทบทวนนะ มาฟังมาสเตอร์เสร็จแล้วเราก็ ไปทบทวนเนี่ยแล้วก็ไปฟังซ้ำก็ทบทวนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า ภาวนามยปัญญาไอ้ตัวเนี้ยการที่เราภาวนาบ่อยๆ มีสติ MSR ว่างอุอากาสะนะมะปะทะ อะไรต่างๆนี่นะอ่า มันได้แก่เป็นการไปก็เรียกเป็นองค์ภาวนาใช่ไหม การภาวนาเนี่ย มันเขาเรียกว่า ภาวนามยปัญญาตัวเนี้ยมันก็สร้างปัญญาได้ ถ้ามันไม่สร้างปัญญาในทาง ญาณมานะญาณทัศนะขึ้นมามันก็สร้างปัญญาในทางโลกโลกให้เราแก้ไขปัญหาช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ได้ ตอนนี้ตรงนี้แหละนะ การฟัง สุตตมยปัญญาความคิดจิตตมยปัญญานะ การที่เราจะได้ ชาญาณ จริงๆมาเนี่ยก็เกิดจากการภาวนา จะได้ตัววิปัสสนาขึ้นมา การภาวนา เจริญวิปัสสนาตรงนี้ จะได้ตัวปัญญาขึ้นมา ปัญญาตัวนี้แหละที่ตอนต้นที่มาสเตอร์พูดถึงว่า เห็นจิตเกิดดับเห็นรูปนามขันธ์ห้าไม่เที่ยงต่างๆตรงนี้มันจะเป็นญาณแบบหนึ่งแต่มันไม่ใช่เราเห็นเพราะว่าเราคิดได้หรือว่าฟังมาสเตอร์พูดขึ้นมาได้ การฟังการคิดเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันทำให้เราเนี่ย เกิดความเป็นศรัทธาขึ้นมาได้ แต่สภาวะจริงที่เราจะได้รับมันต้องเกิดจากการฝึกฝนมีสติ MSR ว่างแล้วก็ดูสภาวะไปทำงานไปด้วยความว่างเดี๋ยวเราจะเห็นปุ๊บนี่เข้ามาเห็นตัวเราเห็น เห็นร่างกาย เห็นจิตเห็นความคิด เห็นสิ่งหนึ่งมีสิ่งหนึ่งไปเห็นสิ่งหนึ่งอย่างเงี้ย มีสิ่งหนึ่งไปเห็นร่างกายเราเคลื่อนไหว อ้าวร่างกายก็ไม่ใช่ของเราแล้ว มีสิ่งหนึ่งไปเห็นความคิดอ้าวความคิดนี่ก็ไม่ใช่ของเราแล้ว ใช่ไหมตัวเราก็ถอยถอยมาเรื่อยๆตอนแรกตัวเราเป็นร่างกายใช่ไหมเดินอยู่ พอ มีสิ่งหนึ่งเอ้ยเห็นร่างกายเราคิดอ้าวไอ้สิ่งที่มันคิดว่าร่างกายมีอยู่ไอ้สิ่งนี้มันก็คือต้องเป็นเราใช่ไหมก็ถอยมาอีกก็เป็นความคิด เอ้ยเป็นความคิดเอ้ยมีสิ่งหนึ่งไปเห็นความคิดอีกถอยกลับมาอีกอ้าวก็จิตไปเห็นความคิดเนี่ย มันก็ถอยถอยไปเรื่อยแล้วตอนหลังสุดท้ายเราจะมาเห็นจิตเราเนี่ยมันเกิดดับ นะ ความคิดก็เกิดดับ ทุกอย่างก็เกิดดับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงบังคับไม่ได้สุดท้ายเราไอ้ตัวเนี้ยภาวนามยปัญญาตัวนี้ เนี่ยมันจะได้ตรงนี้ ถ้าเรามาสเตอร์ถึงบอกว่าถ้าฟัง เราคิด แค่คิดเนี่ยมันไม่มันไม่ได้ ต้องปฏิบัติ อ่ะเดี๋ยววันนี้ ก็ ขอให้ ทุกคน ได้มาฟัง กันบ่อยๆถ้าไม่ได้ฟังในห้องนี้ก็ ไปฟังคลิปเก่าๆให้เข้าใจในเรื่องของรูปนามมาแหละ รูปนามแล้วเข้าใจธรรมชาติกฎของธรรมชาติมันมีมันมีกฎอะไรบ้างนะ มันเป็นกฎตายตัวนะ ตรงนี้เราก็จะจะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะ สุญญตาเป็นยังไงความว่างเป็นยังไง นะว่างมันมีหลายระดับใช่ไหม ว่างจากตัวตนว่างจาก ว่างจากความคิดอย่างเงี้ย ว่างจากความคิดก็ว่างอย่างหนึ่ง ว่างจาก การลืมตัวมันก็ว่างไปอีกแบบหนึ่งอันนั้นมันขาดสติ ลืมตัวนะมันก็ว่างว่างจากสติอันนั้นมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้เราว่างจากอัตตาตัวตนว่างจากความยึดมั่นถือมั่น ว่างจากการที่เรามีปัญญามีวิชาแล้วมันว่าง เพราะว่ามันเข้าใจรู้แล้วว่า รูปนามขันธ์ห้าไม่มีอยู่จริงมันก็เลยว่าง เนี่ย นะขอให้ ทุกคนประสบความสำเร็จทางโลกแล้วก็ทางธรรมกันทุกคนโดยเร็ววันนะนะสวัสดี
ทุกคนนะ
สติเอ็มเอสอาร์ว่างน้อมรับเจ้าค่ะ
น้อมนอบนะ น้อมนอบกราบบารมีท่านมาสเตอร์ แล้วก็ MSR ว่าง โน้มเก็บกุศลนะคะ โน้มเก็บกุศลกราบบารมีท่านมาสเตอร์ค่ะ แยกย้ายค่ะ สาธุในบุญทุกคนทุกวันค่ะ
กุศลเจ้าค่ะ
M S R สติว่างว่าง
เก็บกุศลค่ะว่างน้อมเก็บกุศลค่ะ
น้อมเก็บกุศลกับทุกท่าน